จากธุรกิจที่เขาจะแบบเจ๊งแล้วอ่ะผมหาพยันเนี่ยให้เขาบูชาสิบปีผ่านมาแล้วกลายเป็นเศรษฐีเลยครับ
บูชาอยู่เป็นปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ
พอมารู้อีกทีหนึ่งว่าของเราไม่แท้
เราก็มีความเชื่อว่าเอ้ยอ่าเซียนแปะช่วยเราถ้าเกิดเราขยันเราตั้งใจทำงานสุจริตเซียนแปะช่วยเราได้ครับ
ก็ไปไหว้ไปขอว่าถ้าปลดหนี้ปลดสินได้เนี่ยผมจะตามนับถือตามเก็บบูชาตามศึกษาและสะสม แล้วก็ประมาณไม่ถึงปีครับปลดหนี้ปลดสินหมด ผมก็เลยตามเก็บวัตถุมงคลเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ครับ
นี่มูลค่าหลักล้านนะครับ
อันนี้หลักล้าน
หลักล้านนะครับ สวยมากนะครับเหรียญนี้
รุ่นแรกสองห้าสองหนึ่งสร้างแค่ร้อยองค์ครับราคารวมๆนี่น่าจะมีสิบล้านได้ครับทั้งรายการเนี่ยมากที่สุดตั้งแต่เคยมีออกรายการไหนๆมาเลยผมรวบรวมมา
สวัสดีครับอ่าผมเต้ทรัพย์ไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับ ก็มาร่วมพูดคุยแล้วก็นำวัตถุมงคลนะครับ มานำเสนอนะครับ ซึ่งก็คือวัตถุมงคลนะครับ ของท่านฆราวาสผู้เรืองเวทนะครับ ซึ่งก็คือท่านอาจารย์โง้วกิมโคยเซียนแปะโรงสีนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ก็มูลค่านะครับ เอาเป็นว่าผมพูดว่าไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้แขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็แนะนำตัวกันก่อนนะครับ ว่ามีท่านใดบ้างนะครับอ่า
สวัสดีครับ ผมโอมฟ้าประธานครับ
สวัสดีครับผมคิมลำปางครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์แปดริ้วครับ
สวัสดีครับผมนัทแสงนิคมครับผม
อ่าก็เดี๋ยวจะให้คุณคิมนะครับ ก็เล่าประวัติความเป็นมาของเซียนแปะโรงสีแล้วก็แนะนำตัวก่อนนะครับ
อ๋อครับ อ่าผมคิมลำปางนะครับเริ่มผมเริ่มเล่น พระเครื่องรางมาตั้งแต่อายุสิบแปดเล่นกับคุณพ่อมารู้จักเซียนแปะโรงสีเพราะมีลูกค้าคนหนึ่งให้ผม หาพยัญเซียนแปะโรงสีได้ยินชื่อว่าได้บูชาแล้วจะมีโชคลาภค้าขายดีจากธุรกิจที่เขาจะแบบเจ๊งแล้วอ่ะผมหาพยัญเนี่ยให้เขาบูชาสิบปีผ่านมาแล้ว กลายเป็นเศรษฐีเลยครับ หลังจากนั้นผมก็เลยเสาะหาเช่าบูชามีความนับถือเซียนแปะศึกษาอย่างจริงจัง จนสะสม แลกเปลี่ยนเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อก็จนมาเป็นสายตรงเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็อ่าท่านต่อไปครับ
ครับ ผมก็เริ่มเดิมทีอ่ะผมเป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่ง ก็ คือคิดกับตัวเองว่าเออ เรา อยากเฮงอยาก เป็นคนที่แบบเอ้ยมีโชคกับคนอื่นเขามั่งก็เลยแบบ ศึกษาเห็นเขาบูชาพยัญเอ้ยอากงเซียนแปะเราก็เลยมา หาข้อมูลดู อ๋อท่านเป็นฆราวาสเราก็เลยเสาะหามาบูชา แต่โดยที่ความไม่รู้ ไปเช่า ก็โดนของปลอมมา
ครับ
แล้วทีนี้ บูชาอยู่เป็นปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ
พอมารู้อีกทีหนึ่งว่าของเรา ไม่แท้
ครับ
ใช่ก็เริ่มมาศึกษาอย่างจริงจังเริ่มเริ่ม
อ่า
จาก มีเงินเพียง ตอนนั้นผมมีเงินอยู่ประมาณห้าหมื่นบาท
ครับ
อ่ะก็มาเช่าพยัน ผืนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาศึกษา ทีละชิ้นแล้วก็เริ่มที่จะมีการแลกเปลี่ยน
ครับ
เอ่อศึกษาชิ้นใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆใช่จนทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นเริ่มสะสม
ครับ ครับ
ของอากงเซียนแปะแล้วก็บูชาเองด้วย
ครับ
แล้วก็จากที่เคยเป็นพนักงาน บริษัทโรงงานก็พลิกตัวเองออกมาทำการค้า
ครับ
ได้พยัญอากงเซียนแปะมาบูชาก็ทำให้กิจการการค้า เจริญดีขึ้นมาก็คือเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากอากงเซียนแปะก็เหมือนท่านแบบ
ครับ
ให้ชีวิตใหม่กับผมเลยก็ว่าได้ครับจากอากงเซียนแปะ
ท่านนะครับ
ครับผมก็ผมนะครับก็เริ่มเล่นพระจริงๆเนี่ยก็เริ่มจากอากงเซียนแปะเลยเหมือนกันนะครับก็แต่ก่อนก็ทำเป็นพนักงานประจำอยู่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องทำยอดขายต้องแข่งขันกันในภายในบริษัทก็พอดีไปหาลูกค้าท่านหนึ่งเป็น คุณแม่ที่ทำพวกร้านอ่าขายจิวเวลรี่อยู่นะฮะก็ถามท่านว่าเอ้ยทำทำไมถึงขายดีฮะท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านห้อย อ่าเรซินมังกรคู่ของเซียนแปะอยู่แล้วก็มีผ้ายันที่บูชาอยู่ฮะผมก็ไม่รู้จักคุณแม่ก็เลยบอกว่าลองไปไหว้ที่วัดศาลเจ้าดูสิอ่าท่านดีนะผมก็เลยไปไหว้ที่วัดศาลเจ้าแล้วก็ได้รูปแจกฟรีกับผ้ายันแจกฟรีมาก็เอามาอ่าห้อยเลี่ยมห้อยคอติดตัวนะฮะแล้วก็อ่าลองขอท่านดูว่าเอ้ยอยากจะดีลงานหลักหลักแบบสิบล้านผ่านอยากดีลงานหลักร้อยล้านผ่านเราก็สามารถดีลผ่านได้เลยนะฮะเราก็มีความเชื่อว่าเอ้ยเนี่ยอ่าเซียนแปะช่วยเราถ้าเกิดเราขยันเราตั้งใจทำงานสุจริตเซียนแปะช่วยเราได้ครับผมก็ไม่เคยบ่นเลยก็ขอท่านอย่างเดียวก็ได้ตลอดก็เป็นที่มาในการที่ผมเริ่มศึกษาแล้วก็หาความรู้เกี่ยวกับอ่าวัตถุมงคลของท่านเซียนแปะโรงสีฮะ
อ่าท่านต่อมานะครับ
ครับสวัสดีครับ จริงๆแล้วคือเริ่มต้นเนี่ยผมเป็นช่างสักเป็นอะไรมาก่อนครับ
ครับ
แล้วก็ พอดีว่าช่วงนั้นเป็นหนี้เป็นสินเยอะ ก็เลยแบบคิดหาทางออกไม่เจออะไรเงี้ยครับว่าจะไปทางไหนไปไหว้พระไปอะไรก็คิดไม่ออกแล้วมีรุ่นพี่เนี่ย แนะนำผมไป โอมลองไปไหว้อาแปะดูลองไปไหว้เซียนแปะดูผมก็เลยลองไปดูลองไปไหว้ไปขอตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรลองไปขอเล่นๆดู ผมก็ไปไหว้ไปขอว่าถ้าปลดหนี้ปลดสินได้เนี่ยผมจะตามนับถือตามเก็บบูชาตามศึกษาและสะสม พอสักพักกลับมาจากที่ผมไปไหว้เนี่ยทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนเริ่มมีงานเข้ามาเริ่มมีเงินเข้าหลายๆทาง เริ่มได้วัตถุมงคลเข้ามาจากหลายๆทางอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มอะไร แล้วก็ประมาณสักปีกว่าไม่ถึงปีครับปลดหนี้ปลดสินหมดผมก็เลยตามเก็บวัตถุมงคลเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ครับ
ผู้ที่บูชาวัตถุมงคลนะครับเซียนแปะโรงสีนะครับก็มีทุกสาขาแขนงอาชีพนะครับก็มีมากมาย ทั่วประเทศนะครับก็เดี๋ยวท่านเซียนแปะโรงสีคือใครนะครับก็เดี๋ยวประวัติความเป็นมาเดี๋ยวให้คุณคิมนะครับเล่าให้ฟังครับ
เซียนแปะโรงสีมีชื่อว่า โง้วกิมโคยครับเข้ามาในประเทศไทยล่องเรือสำเภามาเลยตั้งแต่อายุสิบกว่า จนมาตั้งรกรากอยู่ที่ปทุมธานีครับตั้งโรงสีอาแปะก็ทำอาชีพเปิดโรงสีนี่แหละครับ แล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา ไปหาไปกราบไหว้ต่างๆนานาบ้างก็ว่าท่านเป็นเซียนสามตาบ้างเป็นเทพเจ้าองค์โน้นองค์นี้มั่งมันแล้วแต่ความเชื่อครับตรงนี้แต่ ท่านก็เมตตาให้แล้วก็ได้ได้รับความเมตตาจากอากงก็ค้าขายดีท่านก็ไปดูฮวงจุ้ยให้บ้าง ดูโชคชะตาทำนายโชคชะตาให้บ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็เดี๋ยวจะให้คุณคิมนะครับแนะนำถึงวัตถุมงคลเซียนแปะโรงสีแต่ละยุคแต่ละสมัย ให้ผู้รับชมได้ชมกันนะครับ
อ่าครับเริ่มแรกผม เป็นเป็นอันนี้เลยแล้วกัน
อืมเก่ามากนะครับเนี่ย
ยุคแรกพยัญพยัญของเซียนแปะเนาะก็ยังไม่มีฟอนต์สกรีนแบบทั่วไปทุกที่เห็นทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบท่านจะใช้พู่กันจีน
ครับ ครับ
ใช้หมึกจีนเอามาเขียนให้เลย แล้วก็นี่นะครับตามกาลเวลาหมึกจีนมันก็จะซีดเหมือนกันมันไม่เหมือนฟอนต์สกรีน ขึ้นอยู่กับการรักษา
เก่ามากนะครับ
เก่ามากครับอันนี้เล่นหากันหลักแสน ต่อไป เป็นวัตถุมงคลชิ้นเล็กบ้างแล้วกันเนาะ
ครับ
รุ่นรุ่นแรกเลยที่เป็นชิ้นเล็กก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นล็อกเก็ตหนังไก่ ชิ้นนี้ปีหนึ่งสามครับเรียกว่าได้ว่าสร้างยุคแรกๆเลยเป็นหนังไก่แล้วก็เอามาติดล็อกเก็ตด้านหลังเป็นยันฟ้าประธานพร มีลูกศิษย์ลูกหาที่ยุคต้นๆจะมีกันแทบทุกบ้านเลยครับอย่างนี้เป็นมาตรฐาน อีกหนึ่งชิ้นครับ
อ่าต่อไปนะครับ
รุ่นนี้เหรียญรุ่นแรกอันนี้น่าจะคุ้นตากันอยู่ครับ อันนี้ คุณวันชัยเจ้าของบริษัทไทยสงวนเป็นผู้ผู้สร้างสร้างถวายเซียนแปะ บางคนได้ยินมาว่า C บริษัท ซี พี เป็นคนสร้าง สร้างถวายนั้นไม่ใช่นะครับบริษัท ซี พี คือร่วมสร้างกับคุณวันชัย ด้านหลังเป็นยันฟ้าประธานพรเหมือนกันครับอันนี้นิยมมากเดี๋ยวนี้มูลค่าทะลุสองแสนกว่าบาทแล้ว สำหรับเหรียญสวยๆครับ
อ่ามีเนื้ออะไรบ้างครับในจัดสร้าง
เหรียญนี้จะมีเนื้อทองคำเนื้อทองคำก็อยู่หลักสิบล้านละ
ครับ
เนื้อเงิน เนื้อเงินอยู่หลักล้าน แล้วก็นวะ
นาวาก็อยู่ประมาณห้าแสนบวกหกแสน
ก็ทองแดง
ทองแดงก็อยู่
จำนวนน้อยนะครับทองแดงอ่ะสร้างตามปีพศสองห้าหนึ่งเก้าเหรียญ ก็คือจำนวนน้อยมากมีหมุนเวียนไม่เยอะ
อ่าก็เป็นข่าวที่ดังมากนะครับเนื้อทองคำก็มีการบูชาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันจริงๆนะก็เป็นดีลสำคัญนะครับก็เป็นมูลค่าสิบกว่าล้านนะครับอ่าก็วันนี้มีเนื้อเงินด้วยใช่ไหมขอชมเนื้อเงินหน่อยครับ
เนื้อเงินครับ
อ่า นี่เนื้อเงิน อ่าแนะนำหน่อยครับนี่ไฮไลท์เลยนะครับ
เหรียญนี้เนื้อเงินสวยงามมาก
นี่มูลค่าหลักล้านนะครับ
อันนี้หลักล้าน
หลักล้านนะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวนี้หาชมยากนะครับ
ก็เหรียญนี้ก็ขอยืมพวก ผู้ใหญ่มาก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
มูลค่ารวมๆนี่น่าจะมีสิบล้านได้ครับทั้งรายการเนี่ยมากที่สุดตั้งแต่เคยมีออกรายการไหนๆมาเลยผมรวบรวมมาเหรียญหยดน้ำเซียนแปะโรงสีเหรียญนี้ผู้สร้าง บอกไว้ว่าสร้างปีพศสองห้าสองสาม แต่มีกลุ่มลูกศิษย์บางกลุ่มอ่ะเขาบอกว่าเขาได้รับก่อนหน้านั้นคือปีหนึ่งกว่า อันนี้ข้อมูลก็แล้วแต่ รับฟังกันแต่ทันท่านแน่ๆครับมีลูกศิษย์ที่มีอยู่ในบ้านหลายๆบ้าน เหรียญนี้มาตรฐานอีกเหรียญหนึ่งมูลค่าแต่แตะแสนแล้วครับถ้าสวยๆ
อ่าต่อไปครับผม
อ่าอันนี้รูปรูปถ่ายหลังวิวแม่น้ำอันนี้พบเจอน้อยมากสร้างหลักสิบครับ นี้สร้างปีสองสองหนึ่ง
หายากมากนะครับหลักสิบหู
สองห้าสองหนึ่งครับ ได้ได้ยินว่าท่านทำไว้แจกลูกหลานโดยเฉพาะ
อ่าคนใกล้ชิดนะครับ
คนใกล้ชิดเจ๊พันนะครับเมื่อก่อนอยู่ศาลศาลเจ้าแปะเป็นหลานหลานเซียนแปะทานก็มีท่านบอก
ครับ ครั่บ
อากงท่านให้ไว้ติดตัว เคยแคล้วคลาดมีประสบการณ์เยอะมากเลยตกน้ำไม่จมบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับจากรูปนี้ ราคาเล่นหากัน หลายแสนอยู่ ด้านหลังเป็นยัน ฟ้าประธานพร
limited มากนะครับวันนี้อ่าอ่ารายการต่อไปครับผม
อันนี้ limited ครับ ล็อกเก็ตหินอย่างนี้อันนี้พบเจอน้อยมากผมเพิ่งเจอมา สามถึงสี่ บานได้ ล็อกเก็ตหินอย่างนี้ผมสัมภาษณ์คนที่ได้รับมาก็คือท่านทำไว้ แจกในงานแต่งงานนะครับให้เป็นที่ระลึก
เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญงานแต่งงานอย่างนี้ก็หายาก limited ครับ
ส่วนใหญ่คนที่ได้รุ่นนี้ก็จะได้จากได้รับกับมืออาแปะโดยตรง
ครับ
เท่าเท่าที่ได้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 ข้อมูลมา
อ่าต่อไปครับผม
เรซินมังกรคู่เนาะนี่เรซินมังกรคู่อันนี้ อันนี้เห็นกันบ่อยนะครับแต่ที่เห็นเห็นอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นของเก๊ซะเยอะ
ปลอมลอกเลียนแบบจำนวนมากนะครับ
ของปลอมลอกเลียนแบบเยอะมีสีเดียวนะครับที่เห็นกันหลายๆสีนั้นไม่ไม่ใช่ มีสีเดียว อันนี้สร้างปีสองสาม สร้างหลักพันครับ แต่หายากมาก เรซินมังกรคู่ขออีกนิดนึงครับ เวลาท่านแจกแปะท่านแจกให้ลูกศิษย์อ่ะ ท่านจะบอกว่าเนี่ยห้อยแล้วแล้วรวยนะ
อ๋อ
มีลูกศิษย์ท่านบอกก็เป็นที่นิยมกัน
ครับ
แล้วก็พวกพยันพับเล็กๆต่างๆอย่างเงี้ยครับ เวลาลูกศิษย์ได้แจกมาพกพาง่ายก็พับพับแขวนตามความชอบเล็กใหญ่ แก้ฮวงจุ้ยไปในตัว
อ่าพระบูชาเป็นไงบ้างครับองค์บูชา
พระบูชาก็จะมี มีอยู่สามรุ่นนะครับ รุ่นแรกสองห้าสองหนึ่ง สร้างแค่ร้อยองค์ครับ รุ่นนี้หายากมากๆ
หนึ่งในร้อยนะครับ
องค์นี้หนึ่งในร้อย มีหลายบล็อกนะครับ บางคนคิดว่ามีบล็อกเดียวเคยเห็นมาแค่บล็อกเดียวแต่จริงๆมีหลายบล็อก มีทั้งมือติดและมือไม่ติด อย่างเงี้ยครับ ฐานหิน จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นแรก ต่อมารุ่นสองเป็นฐานสี่เหลี่ยม ก็คือจะใช้ ใช้บล็อกหนึ่งของรุ่นแรก เอามาเป็นแบบในการสร้างรุ่นสอง บางคนเห็นรุ่น องค์คล้ายๆรุ่นสองไปอยู่บนฐานหินรุ่นหนึ่งคิดคิดเป็นว่าเป็นรุ่นสองแต่จริงๆเราไม่ใช่ครับ ท่านเอาบล็อกของรุ่นแรกอะมาทำ
อ๋อครับ
ครับผม อันนี้ก็มีน้อยครับหายาก เนื้อเป็นเนื้อเรซินนะครับ ใครมีก็บูชาก็รักษา ดีๆเพราะจะแตกหักได้ง่าย
ครับ ครับ
ก็ต่อมาก็องค์นี้ครับ บางคนเรียกนั่งบัลลังก์เป็นรุ่นสุดท้ายของเซียนแปะก่อนท่านจะเสีย
อ๋อครับ ครับ
ออกปีสองหกครับท่านก็เสียช่วงปลายปลายปีสองหก
ครับ อ๋อ
นับว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของท่าน
ด้านหลังเหมือนมีน้ำเต้านะครับ
ยันน้ำเต้าครับ แล้วก็มีเหรียญเป็นเคล็ดมงคลของคนจีน
ครับ อ่าน้ำเต้าคนจีนก็จะค่านิยมว่าดูดซับรับซับนะครับอ่า
ครับ
ก็เซียนแปะโรงสีนะครับก็ดังยันฟ้าประธานพรนะครับก็เดี๋ยวจะให้คุณคิมเล่าความเป็นมายันฟ้าประธานพรแล้วก็แนะนำวัตถุมงคลยันฟ้าประธานพร
เทพเจ้าเทียนกัวประทานพรให้แก่มวลมนุษย์
อันนี้คือหางยาวแบบที่หนึ่งอันนี้คือหางยาวแบบที่สองครับ
แล้วแบบเนี้ยสร้างยี่สิบผืน
พอดีเราก็ไปค้นค้นเจอก็เจอเหรียญหยดน้ำเนี่ยสิบกว่าเหรียญผ้ายันสิบกว่าผืนสรุปก็ตีมูลค่าก็หลายหลายแสนเลยครับ
ผืนนี้อันนี้เป็นผ้าผ้าคลุมโลงศพ ของแปะเพื่อแห่ไปสุสาน